สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคย World Today กับคุณสุทธิดาและผมวารินนะครับ เรื่องใหญ่วันนี้ Hot Today ครับ เป็นความไม่สงบในอัฟกานิสถานครับ
ค่ะมีรายงานว่ากลุ่มตาลิบานได้บุกโจมตีฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงมีผู้เสียชีวิตด้วย ยี่สิบเอ็ด นายนะคะ
ครับ ที่อัฟกานิสถานเปิดเผยว่าสมุนหลายสิบคนของกลุ่มตาลิบานบุกโจมตีฐานปฏิบัติการของฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศเมื่อคืนวานนี้ทำให้ตำรวจและสมาชิกกลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนรัฐบาลเสียชีวิตรวมกัน ยี่สิบเอ็ด นาย นับเป็นการโจมตีครั้งล่าสุดและทำให้เกิดความสงสัยต่อการเจรจาสันติภาพในอัฟกานิสถานอับดุลอาซีส เบกหัวหน้าสภาท้องถิ่นจังหวัดบัตกิชซึ่งมีพรมแดนติดกับเติร์กเมนิสถานบอกว่าตาลิบานโจมตีด่านตรวจหลายแห่งจนนำไปสู่การต่อสู้อย่างดุเดือดส่งผลให้ตำรวจ สิบสี่ นายกับสมาชิกกลุ่มติดอาวุธ เจ็ด นายเสียชีวิตนอกจากนั้นยังมีคนบาดเจ็บ เก้า ราย
ส่วนนายจามชิดชาฮาบีโฆษกผู้ว่าราชการจังหวัดบัตกิสกล่าวว่าสมุนกลุ่มตาลิบานถูกฆ่าตายกว่า สิบห้า คนแล้วก็บาดเจ็บ สิบ รายด้านกลุ่มตาลิบานอ้างความรับผิดชอบโดยนายการียูซุฟอามาดีโฆษกตาลิบานบอกว่านักรบตาลิบานสังหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและสมาชิกกลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนรัฐบาล สามสิบสี่ นายพร้อมกับยึดอาวุธและเครื่องกระสุนเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามบรรดาแกนนำกลุ่มตาลิบานและเจ้าหน้าที่สหรัฐมีกำหนดประชุมกันในเดือนนี้เพื่อหารือกันถึงการถอนกองกำลังต่างชาติและความเป็นไปได้ที่จะมีการหยุดยิงก่อนหน้านั้นตัวแทนของตาลิบานอัฟกานิสถานและสหรัฐพบปะกันอย่างน้อยสามครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่อพยายามเห็นพ้องกันยุติสงคราม สิบเจ็ด ปีท่ามกลางการสู้รบกันต่อไปซึ่งตาลิบานบอกว่าพวกเขาต่อสู้เพื่อล้มรัฐบาลอัฟกานิสถานที่ฝักใฝ่ตะวันตกและฟื้นฟูกฎหมายอิสลามหลังตาลิบานถูกโค่นอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ทรัมป์ Today วันนี้ผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อที่จะนำงบของกองทัพมาใช้ในการสร้างกำแพงครับ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวต่อผู้สื่อข่าวขณะจะเดินทางออกจากทำเนียบขาวไปยังแคมป์เดวิสเมื่อวานนี้ ว่าเขาอาจประกาศภาวะฉุกเฉินโดยขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม วัน โดยนายทรัมป์ยังยืนยันว่าต้องสร้างกำแพงกั้นชายแดนเม็กซิโกเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศไม่มีทางเลือก อย่างไรก็ตามนายทรัมป์บอกว่าเขาคิดว่าพรรคเดโมแครตต้องการข้อตกลงแลกเปลี่ยน และว่าการปิดหน่วยงานรัฐบาลบางส่วนจะยุติลงพรุ่งนี้ หรือยืดเยื้อออกไปก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายเดโมแครต แต่ก็ย้ำถึงคำขู่ในการประกาศภาวะฉุกเฉิน ซึ่งตามกฎหมายนายทรัมป์จะมีอำนาจโดยตรงในการดำเนินโครงการก่อสร้างตามแต่สถานการณ์ แต่ก็ต้องใช้งบของกระทรวงกลาโหม ซึ่งก็จะต้องเผชิญการท้าทายจากการใช้กระบวนการทางกฎหมายของฝ่ายเดโมแครตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นายทรัมป์ยังกล่าวด้วยว่าเขามีแผนจะเรียกโรงงานผู้ผลิตเหล็กมาช่วยในการออกแบบสร้างกำแพง ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้เหล็กแทนคอนกรีต ซึ่งค่าใช้จ่ายอาจสูงกว่าแต่ก็แข็งแรงและสวยงามกว่าคอนกรีต ก่อนหน้านี้นายมิก มาวานี
Let me tell you, because that came up the other day in, in, in a private meeting in public, with the willing to agree, mention this at the Rose Garden press conference, to take a concrete wall off the table.
หัวหน้าคณะ ทำงานประจำ ทำเนียบขาวให้สัมภาษณ์ ในรายการ Meet the Press ทาง สถานีโทรทัศน์เอ็น บี ซี ว่าการปิด ทำการของหน่วยงานรัฐบาลกลางหรือ ภาวะชัตดาวน์
That, that, that is that if that is not evidence of our willingness to
ซึ่งเข้าสู่ สัปดาห์ที่สาม อาจถูกลาก ยาวต่อไป ซึ่งนายมาวานียังได้หยิบยกความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนวัสดุก่อสร้างที่ใช้สร้างกำแพงกั้นระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก เพื่อที่จะนำไปสู่การประนีประนอมระหว่างนายทรัมป์กับพรรคเดโมแครตตามข้อเรียกร้องทางด้านเทคนิคของพรรคเดโมแครตแต่การเจรจาระหว่างคณะทำงานของทำเนียบขาวกับสมาชิกสภาคองเกรสจากพรรคเดโมแครตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมายังไม่ประสบความสำเร็จจึงเห็นได้ชัดว่าพรรคเดโมแครตตั้งใจที่จะให้ปัญหานี้ยืดเยื้อต่อไป
กลับมาติดตามเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นทั้งวันนี้รอบโลกกันต่อใน Top ห้า ห้า ข่าวเด่นของเรานะครับ อันดับที่ ห้า ครับ แนวปะทะของมวลอากาศเย็นในกรีซช่วงขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาส่งผลให้อากาศหนาวจัดในหลายพื้นที่ของประเทศ และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สาม คนแล้วครับ แนวปะทะมวลอากาศเย็นที่มีชื่อว่าโซเฟียที่พัดกระหน่ำทั่วกรีซ <coughs> ตั้งแต่วันอังคารที่แล้วทำให้เกิดหิมะตกและฝนตกในหลายพื้นที่โดยที่เมืองฟลอรินาทางเหนือของกรีซเผชิญอากาศเย็นต่ำสุดถึงติดลบ สิบเก้า องศาเซลเซียสเป็นประวัติการณ์เมื่อวันอาทิตย์ สำนักงานบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบศพชายสองคนอายุ หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด ปีที่ชานเมือง คราวเทียห่างไป สามสิบ กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงแอเธนส์หลังจากเมื่อวันเสาร์หน่วยกู้ภัยพบศพหญิงวัย หกสิบหก ปีซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตโดยพวกเขาขับรถยนต์อยู่ในช่วงที่พายุกระหน่ำเมื่อวันพฤหัสบดี สถานีพยากรณ์อากาศแห่งชาติประกาศเตือนว่าความกดอากาศต่ำระลอกใหม่ ที่มีชื่อว่าทิเลมาคอสกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงเย็นวันจันทร์นี้ ซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดหิมะตกหนักระลอกใหม่ในกรุงแอเธนส์และภาคใต้ของกรีซภายหลังจากพายุโซเฟียเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางในภาคเหนือและภาคกลางของประเทศมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว
อันดับที่สี่รองผู้แทนการค้าสหรัฐได้เปิดเจรจากับจีนระหว่างการเยือนกรุงปักกิ่งวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ คณะผู้เจรจาสหรัฐนำโดยนายเจฟฟรีย์เจอริชรองผู้แทนการค้าสหรัฐได้เปิดการเจรจาการค้ากับจีนระหว่างเยือนกรุงปักกิ่งในวันนี้และวันพรุ่งนี้โดยการพบปะกันครั้งนี้จะเป็นการเจรจาแบบเผชิญหน้าครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเห็นพ้องกันให้หยุดทำสงครามการค้าเป็นเวลา เก้าสิบ วันระหว่างที่ผู้นำทั้งสองพบปะกันที่อาร์เจนตินาเมื่อเดือนที่แล้วโดยตัวแทนเจรจาของทั้งสองฝ่ายจะหารือกันถึงแนวทางการปฏิบัติตามการเห็นพ้องกันของนายสีและทรัมป์ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้นำทั้งสองยังมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงลึกต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐรวมไปถึงประเด็นต่างๆในโลกด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตรและเปิดเผยโดยทั้งนายสีและนายทรัมป์ยังเห็นตรงกันว่าจะไม่มีการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีก
อันดับที่สามครับนายกรัฐมนตรีอังกฤษเตรียมนำข้อตกลง Brexit เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้าโดยเตือนถึงผลเสียหากข้อตกลงไม่ผ่านการเห็นชอบจากสภาครับ นางเทเรซาเมย์นายกรัฐมนตรีอังกฤษให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว บี บี ซี โดยยืนยันว่าจะนำข้อตกลงการถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปของอังกฤษหรือ Brexit เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรโดยในสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างแน่นอนอย่างที่ได้ประกาศเอาไว้พร้อมกับเตือนด้วยว่าหากข้อตกลง Brexit ไม่ผ่านการลงมติเห็นชอบของสภาอังกฤษจะเผชิญกับปัญหาการเป็นดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักซึ่งนางเมย์หมายถึงการถอนตัวออกจาก อี ยู โดยปราศจากการทำข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับเงื่อนไขการปฏิบัติด้านสังคมและเศรษฐกิจระหว่างกันในอนาคต คาดกันว่านางเมย์จะขอให้สภาเปิดการพิจารณาลงมติราววันที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า มกราคมโดยนางเมย์ต้องรีบเร่งผลักดันข้อตกลง Brexit เนื่องจากเวลาที่อังกฤษจะถอนตัว จาก อี ยู ใกล้เข้ามาคือในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีนี้แต่อุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ข้อตกลง Brexit ฉบับนี้ถูกต่อต้านจากสสทั้งจากพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเองและจากพรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านได้แก่ประเด็นการจัดการและควบคุมพรมแดนระหว่างจังหวัดไอร์แลนด์เหนือของอังกฤษกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์ซึ่งเป็นสมาชิก อี ยู อย่างไรก็ตามนางเมย์ให้คำมั่นว่าเธอจะพยายามมากขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อโน้มน้าวให้สส ลงมติเห็นชอบให้ได้
อันดับที่สองกองกำลังทหารกาบองได้ทำการยึดอำนาจประธานาธิบดีนะคะเป็นการทำปฏิวัติเพื่อทวงคืนประชาธิปไตยให้แก่ประชาชนค่ะ ทหารกาบองก่อการปฏิวัติยึดอำนาจประธานาธิบดีอาลีบองโกด้วยการยึดสถานีวิทยุแห่งชาติและประกาศความไม่พอใจที่มีต่อนายบองโกโดยร้อยโทออนโดโอเบียงเคลิบีหัวหน้ากองกำลังปฏิวัติกล่าวว่าถ้อยแถลงก่อนปีใหม่ของนายบองโกสร้างความ
J'ai déjà indiqué que j'étais prêt à avoir un gouvernement d'ouverture à d'autres forces que celles.
กังขาที่มี ขีดความสามารถ ในการ ปฏิบัติหน้าที่ ของประธานาธิบดี ทางนี้ในคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์เผยให้เห็นภาพของร้อยโทออนโดโอเบียงซึ่งแต่งกายในเครื่องแบบทหารแล้วก็สวมหมวกกรีนเบเร่กำลังนั่งอ่านแถลงการในห้องสตูดิโอที่กระจายเสียงเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าตรงกับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในไทยโดยมีทหารสองนายพร้อมอาวุธปืนจู่โจมยืนอารักขาอยู่ด้านหลังต่อมาโฆษกรัฐบาลแจ้งว่าทหารสี่ในห้านายยึดสถานีวิทยุในกรุงลิบราวิลได้ถูกจับกุมแล้วส่วนทหารคนที่ห้าหลบหนีไปได้และเจ้าหน้าที่กำลังติดตามจับกุมด้านแหล่งข่าวทางทหารบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังความพยายามทำรัฐประหารยังไม่ถูกจับกุม
อันดับที่หนึ่งครับทางการบราซิลส่งกองกำลังรักษาความมั่นคงแห่งชาติหลายร้อยนายเดินทางไปยังเมืองฟอร์ตาเลซาเพื่อควบคุมเหตุความรุนแรงหลังจากเกิดเหตุโจมตีหลายระลอกที่ธนาคารสถานที่ราชการและมีการเผารถยนต์จำนวนมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับ สื่อบราซิลรายงานว่าชายอย่างน้อยสองคนเสียชีวิตระหว่างยิงปะทะกับตำรวจและมีผู้ถูกจับกุมตัวกว่าหนึ่งร้อยคน ฐานพัวพันเหตุโจมตีหลายสิบครั้งในเมือง สิบห้า แห่งของรัฐเซียร่า ซึ่งรวมถึงที่เมืองฟอร์ตาเลซาซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐรวมทั้งทำลายรถยนต์รถโดยสารหลายคันและอาคารเสียหายหลายหลังส่งผลให้รัฐบาลกลางบราซิลต้องส่งกองกำลังรักษาความมั่นคงแห่งชาติราวสามร้อยนายเดินทางลงพื้นที่ตั้งแต่วันเสาร์เพื่อควบคุมเหตุรุนแรงขณะที่ยังไม่ทราบมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุแน่ชัดแต่เจ้าหน้าที่คาดว่าเพื่อแก้แค้นที่ทางการประกาศควบคุมเรือนจำและนักโทษเข้มงวดขึ้นซึ่งแก๊งอาชญากรในเรือนจำบราซิลมีอิทธิพลมากทั้งในและนอกเขตทัณฑสถานด้านประธานาธิบดีชาอิร์ โบลโซนารูผู้นำฝ่ายขวาจัดซึ่งให้สัญญาว่าจะปราบปรามอาชญากรรมและให้หน่วยความมั่นคงปราบปรามอาชญากรได้อย่างเสรีกล่าวชื่นชมการส่งกำลังไปควบคุมสถานการณ์ดังกล่าว หลายๆคนอาจจะคิดว่าทรัมป์เป็นคนที่ทวีตมากที่สุดในโลกนะครับแต่ไม่ใช่ฮะช่วงหน้าจะมาเฉลยกันว่าเป็นใครครับ
ค่ะ